สี่สิบ กู้ซื้อบ้าน สี่จุดห้า ล้าน ช้าไปไหมครับ เงินเดือน เจ็ดหมื่นหนึ่ง ไม่มีหนี้อะไร ช้าไม่ช้านี่ผมไม่ ผมพูดคำนี้ก่อนนะครับ เรื่องการเงินอย่าไปมีไอ้เกณฑ์เลยฮะ เวลาผมเห็นไอ้ข้อความประมาณว่า อายุเท่านั้นควรมีเท่านี้ อายุเท่านี้ควรมีเท่านั้นนะครับ ทำไมเราจะต้องมีเส้น standard เส้นหนึ่ง ซึ่งทุกคนต้องกระโดดข้ามเส้นนั้นไป แล้วถ้ากระโดดข้ามเส้นไปได้คือดี แล้วถ้าไม่ได้ข้ามเส้นนั้นคือแย่ คนเราควรจะมีบ้านก่อน สามสิบ ใครบอก ก็คนเขาเรียนจบมา คนเขามีภาระ เขามีพ่อแม่ที่หารายได้ไม่ได้ เขาต้องเลี้ยงดู น้องเขายังเรียนไม่จบ กับอีกคนนึงจบมา พ่อแม่ก็มีหน้าที่การงาน มีเงินใช้ดี นะ น้องก็ไม่ต้องส่ง เพราะพ่อแม่ก็ส่ง เลี้ยงแค่ตัวเองคนเดียว มีเงินก็กินก็ใช้ อ้าว นั่นก็ชีวิตของคนนั้น เขาก็จะทำอะไร อยากจะซื้อบ้านซื้อรถ ถ้าเขามีกำลังส่งก็เรื่องของเขา ดังนั้นไม่เห็นจำเป็นเลย เพราะฉะนั้นถ้าคนเรามอง inside out ออกจากตัวเองไม่ได้ นั่นคือความทุกข์ขั้นสูงสุด สูงสุดเลยนะ แล้วเราก็จะเปรียบเทียบว่าคนนั้นมีทำไมเรายังไม่มี ทำไมเล่า ถูกไหม เราต้องมองจากเราออกไปว่า เออ มองแบบเข้าใจ คือผมว่า ให้กำลังใจตัวเองบ้างเนาะ โค้ชครับ ผมอายุเท่านี้ผมยังไม่มีนี่เลยครับ แล้วใครบอกอายุเท่านั้นต้องมีเท่านั้นนะ ก็ถ้าชีวิตคุณมันต้องมีด่านให้สู้มากกว่าเขาอะ เอ้า ทำไมไม่รู้จักให้กำลังใจตัวเอง ไม่รู้จักทำความเข้าใจกับชีวิตตัวเอง ก็ชีวิตเรามันตั้งต้นจากติดลบอะ ถูกไหม เราก็ต้อง เขาเรียกว่าหัดกอดตัวเองบ้างเถอะมึง ถูกไหม เออ จะรอให้คนอื่นคนนู้นคนนี้ ไม่ ไม่ กอดตัวเองบ้าง กอดแบบเข้าใจว่า เออ ก็เออ ก็เรายังมีภาระเนอะ ก็เรายังต้องเหนื่อยเนอะ ก็เรายังต้องสู้นะ เพราะฉะนั้นจะมีบ้านเมื่อไหร่ จะซื้อบ้านได้เมื่อไหร่ จะซื้อรถได้เมื่อไหร่ ช้ากว่าเพื่อนในรุ่นก็ไม่เป็นไรหรอก นี่ผมพูดจากสิ่งที่ผมเคยเป็นนะ เพราะผมก็เช่าบ้านนะจนถึงอายุ สามสิบหก นะฮะ เออ บ้านที่ซื้อมาก็ให้คนอื่นเช่า ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีรถเป็นของตัวเอง ซื้อรถคันแรกตอนอายุ สามสิบสี่ ก่อนหน้านี้ไปไหนมาไหนก็ใช้แท็กซี่ ใช้รถเมล์ ใช้รถปอ รถปอนี่ฮิตที่สุด เพราะมันเย็นดี ก็แล้วทำไมอ่ะ ถูกไหม ไปงานเลี้ยงงานแต่งเพื่อน ก็ให้เกียรติเพื่อนหน่อยนะครับ ไปแล้วเหงื่อโซกเดี๋ยวน่าเกลียด ก็ห้อยสูทอยู่ในมือตรงนี้ แล้วก็ขึ้นแท็กซี่ พอไปถึงก็ถาม เฮ้ย บ้านใครอยู่บางกะปิบ้าง แวะส่งกูนิดนึง ถูกไหม ไม่เป็นไรก็ไม่ได้รู้สึกอาย เพราะผมคิดว่าผมก็ทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่อยู่ ก็คือช่วยครอบครัวผมอยู่ นั้นไม่มีเรื่องอะไรน่าอายนะครับ มันผมพยายามจะบอกทุกคนว่าอย่าเอาไอ้คำว่าอายุเท่านั้นเท่านี้ช้าเร็วบ้าบอ บ้าบอ อย่าไปเชื่อมากนะ ให้เป็นไปได้ไหมว่าคนคนหนึ่งจะสู้มาเรื่อยๆ ไม่มีอะไรเลย ค่อยๆไต่ จนอายุ สี่สิบ แล้วมีทุกอย่าง ก็ไม่ได้ช้าเนาะ เราอยู่ถึงหกสิบอยู่ถึงแปดสิบถูกไหมเออเราก็อาจจะตามจังหวะชีวิตของเรา ดนตรีมันจะเพราะก็เมื่อเล่นตามจังหวะ ชีวิตก็เหมือนกันฮะ นะจังหวะของชีวิตก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะครับก็ฝากไว้เพียงไม่ผิดอะไรเลยนะไม่ผิดอะไรเลยนะครับสำหรับ คุณคนนี้ถ้าคุณจะซื้อบ้านตอนอายุเท่านี้ก็ซื้อได้นะครับ ส่วนการกู้ยืมเงินนะสี่ล้านนะฮะสี่ล้านห้าล้านก็ส่งประมาณสัก สามหมื่น นะฮะ ด้วยเงินเดือนก็พอจะผ่อนไหวนะครับคำถามคือไม่มีหนี้อ่ะ แล้วค่าใช้จ่ายต่อเดือนเป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณ